เพจบางแสนวันนี้ X กับพี่ๆทีมศิลามารีนนะครับกับภารกิจล่องเรือครั้งแรกในชีวิตของผมผ่านน่านน้ำหาดบางแสน ผ่านเกาะสีชังทะลุไปยังเกาะล้านเลยทีเดียว เรือลำนี้จริงๆไม่ได้ใช้ตกปลานะครับแต่เนื่องจากผมมาด้วยพี่ๆจากศิลามารีนอยากให้ผมสัมผัสกิจกรรมที่หลากหลายก็เลยเพิ่มการตกปลาเข้ามาด้วยจริงๆที่ศิลามารีนมีเรือหลากหลายนะจะตกปลาโดยเฉพาะหรือว่าจะท่องเที่ยวแบบ Exclusive Trip ก็มีให้เลือกกันนะครับตามผมมาเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในเรือกันว่าหรูหราแค่ไหน
พี่เอาอะไรเก็บถุงไว้
เอาละมาข้างในแล้วผมก็ขอแอคเป็นกัปตันเรือหรือว่าไตเรือนั่นเองนะครับวันนี้มีลูกเรือมาทั้งหมด5คนนะครับผมรวมผมด้วยก็เป็น6คนนะครับ ถือโอกาสเป็นกัปตันเรือซะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูภายในเรือกันว่ามีห้องไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมตามมาเลย นี่คือพี่บอลนะครับไตเรือหรือว่ากัปตันเรือตัวจริงนั่นเองนะครับตรงหัวเรือจะมีห้องไว้พักผ่อนหรือว่าจะนั่งเล่นทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆนานาก็ได้นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำไม่ได้เล็กเลยนะมีฝักบัวอาบน้ำมีที่ล้างหน้ามีส้วมครบจบเลย ออกมาด้านนอกก็เป็นท้ายเรือนะครับซึ่งกว้างขวางพอสมควรถ้าไม่ได้ขนอุปกรณ์ตกปลานี่เอาเก้าอี้สนามมาตั้งได้เลยทีเดียวนะเนี่ยแถมมีระเบียงท้ายเรือด้วยสามารถไปจอดดำน้ำตกปลากลางท้องทะเลได้อย่างชิวๆเลยทีเดียว
เกี่ยวนะเกี่ยวจมูกก่อน
เอาล่ะเราออกกลางทะเลกันเลยดีกว่าเพราะว่าผมจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้
อย่าตกใจเดี๋ยวพวกอะไรหมุนเอง
ไม่ มันตัดอัตโนมัติ
ไตขับเรืออยู่ข้างบนนะครับไม่ใช่ผมขับนะครับผมถ้าคนข้างบนขับนี่ระบบข้างล่างมันก็จะถูกตัดไปนะครับผมให้ข้างบนเป็นคนควบคุมนะครับ
จะมีคือถ้าเอาไอ้นี่ออกอ่ะมันจะมีเป็นเหมือนมูลี่อ่ะ ดึง มันไอเนี้ยมันไม่สวย หรือแต่บางคนก็บอกว่าไอ้เป็นผ้าม่านอ่ะมันจะดูซอฟต์ หรือเปล่า แต่งานอาวุธใช้ได้ไหมข้างใน
ใช้ได้ใช้ได้ หรูเลยเท่เลย ไปถ่ายข้างบนก่อนนะ
ไอ้พวกเนี้ยถ้าคุณจะเอาอ่ะคุณเอาแบบลายด้วย
ได้ครับผม
พี่ๆเขาก็เตรียมอุปกรณ์ตกปลากัน